สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปังก็จะพามาห่อข้าวต้มมัดอีกแล้วนะคะ ส่วนข้าวต้มมัดยายปังก็ทำหลายครั้งแล้ว ข้าวต้มมัดของเรานะคะทำขายก็ได้ทำกินก็อร่อยค่ะ หวานมันกำลังดีข้าวเหนียวนุ่มข้ามคืนเลยค่ะ สูตรข้าวต้มมัดสูตรนี้นะคะ ได้มาจากแม่ค่ะ แม่ทำขาย ขายดีมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากลองทำกินดูก่อนก็ได้นะคะยายปังก็จะใช้ข้าวเหนียว1 กิโลนะคะ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู วันนี้ยายปังก็จะใช้หัวกะทินะคะ เป็นกะทิสดค่ะยายปังก็จะใช้หัวกะทิ1 กิโล บอกแม่ค้าเอาน้ำน้อยๆนะคะ หัวกะทิของเราจะได้มันค่ะ ตั้งกะทิให้ร้อนค่ะ ใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะยายปังก็จะใช้300 กรัม ถ้าเกิดเราไม่ชอบหวานนะคะ ลดลงได้ค่ะ เพราะว่ากล้วยของเราหวานอยู่แล้ว เราก็คนให้น้ำตาลเกลือนะคะ ละลายนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ พอกะทิเดือดเสร็จแล้ว เราก็ชิมได้ค่ะ หวานเค็มพอดี ส่วนข้าวเหนียว1 กิโลนะคะ ล้างน้ำสัก 2-3 น้ำค่ะ แช่เอาไว้ เราจะแช่ไว้1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะยายปางก็พักเอาไว้นะคะ พอกะทิเดือดผุดๆแบบนี้ยายปางก็เทข้าวเหนียวลงไป แล้วเราก็คนนะคะ ให้น้ำกะทิของเราเนี่ยค่ะ ท่วมข้าวเหนียวแบบนี้เลย เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะยายปางก็จะใช้ไม้พายนะคน เพราะว่าเม็ดข้าวเหนียวของเราจะไม่หักข้าวเหนียวของเรานะคะ น้ำกะทิก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ อย่าให้ข้าวเหนียวของเราไหม้นะคะ ทำไฟปานกลางอ่อนลงนะคะ ข้าวเหนียวก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ จะไม่ติดกระทะแบบนี้เลย ให้น้ำกะทิของเรานะคะ แห้งแบบนี้เลยค่ะ จะไม่ติดกระทะเลยนะคะ ที่ยายปานใช้คนไปนะคะ เห็นไหมคะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะมาห่อกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวของเรานะคะ จะเงาแบบนี้เลยนะคะ เงามันเนาะ วาว แบบนี้เลยค่ะยายปางก็มีใบตองนะคะ แล้วก็จะมีถั่วดำค่ะ กล้วย เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ส่วนกล้วยเราก็จะคลุกเกลือนิดหน่อยเนาะ
มาห่อข้าวต้มนำกันเด้อจ้า ห่อง่ายๆเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ
เราก็จะมาดูข้าวต้มมัดที่นึ่งสุกแล้วนะคะ เราก็แกะดูได้นะคะ ว่าข้าวต้มของเราเนี่ยค่ะ สุกดีหรือยัง ยายปางก็จะนึ่งประมาณ 30 นาทีขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ไฟของเราด้วยค่ะ เราจะกะเวลาเป๊ะก็ไม่ได้ ขอให้ดูข้างในเขาด้วยนะคะ ข้าวต้มมัดของเราจะได้สุกดี ทำง่ายมากเลยนะคะ ทำกินก็อร่อยค่ะ ทำขายก็ได้ เราก็จะดูก่อนนะคะ ว่าข้าวต้มมัดของเราน่ากินขนาดไหนเนาะ นี่เลยนะคะ ข้างในของเขานะคะ เขายังร้อนอยู่เนี่ยค่ะ มันเงา เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย ข้าวเหนียวนุ่มข้ามคืนเลยค่ะ ลองทำทานดู ทำขายก็ดีนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ